New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ ผมเอี่ยวสุขภาคนะครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่มีงานจักรยานที่ถือว่าเป็นงานสำคัญของอุตสาหกรรมจักรยานโลกเลยนะฮะ นั่นคืองานที่ชื่อว่า Taipei Cycle Show นะครับ จัดที่ประเทศไต้หวันนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในวงการจักรยานจะรู้ดีอยู่แล้วว่าไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิต จักรยานและชิ้นชิ้นส่วนทั้งระบบเลยนะฮะ เป็นประเทศที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็ มีโน้ตฮาวในการผลิตเนี่ยจำนวนมากนะครับ แม้ว่าปัจจุบันนี้ในแง่ของสัดส่วนการผลิตเนี่ยอาจจะลดลงเพราะว่ามีหลายหลายหลายโรงงานนะครับ โยกไปอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นยังเป็นหนึ่งในประเทศที่สำคัญกับอุตสาหกรรมจักรยานโลกนะทุกวันนี้นะครับ ปีนี้งาน Taipei Cycle Show เนี่ยเป็นงานที่ จัดโดยหัวใจหลักก็คือการชวนโรงงานทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับในไต้หวันทั้งหมดเนี่ยออกมาออกบูธร่วมกันนะครับ เราก็จะได้เห็นผู้ผลิตชิ้นส่วนจักรยานซึ่ง อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรืออาจไม่เคยรู้จักชื่อเขาพวกเขามาก่อนนะครับ แต่ว่าพวกเขาทำงานอยู่เหมือนเป็นเหมือนคนปิดทองหลังพระให้กับหลายๆแบรนด์เช่นเดียวกันนะฮะ ปีนี้พิเศษตรงที่ Taipei Cycle Show เนี่ยเพิ่งจัดใกล้ๆกับวันสตรีสากลโลกพอดีนะครับ นั่นก็คือวันที่ แปด มีนานะครับ ผมก็เลยลองหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจักรยานไต้หวันและ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หญิงนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็นึกออกอยู่แบรนด์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Liv นะครับ แอล ไอ วี นะฮะ เป็นแบรนด์ลูกของ แบรนด์จักรยาน Giant นะครับ ซึ่งก็หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะเป็นแบรนด์สำคัญเรียกว่าเป็นแบรนด์ต้นกำเนิดที่ทำให้ไต้หวันเป็นที่รู้จักในในโลกจักรยานเลยก็ว่าได้นะครับ กับ Liv เนี่ย ต้องเท้าความไปนิดนึงว่าคนที่ให้กำเนิด Liv เนี่ยจริงๆคือผู้บริหารหญิงในใน Giant คนหนึ่งชื่อว่าบอนนี่ทูนะครับบอนนี่ตู่นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าอ่านอ่านเป็นภาษาจีนนะฮะ จริงๆแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณก่อนปี สองพันแปด นะครับ คือตำแหน่งเดิมของบอนนี่ตู่เนี่ยจริงๆแล้วคือ ซี เอฟ โอ นะครับ เป็น เรียกว่าเป็นปีที่ ตอนนั้นเนี่ย ถ้าย้อนไปจริงๆเนี่ยมันมันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันนะครับ คือตอนนั้นเนี่ย แบรนด์จักรยาน Giant เนี่ยมีประธานบริษัทชื่อว่า King Liu นะครับ King Liu เนี่ยเป็นเป็นเรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้ง Giant เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง King Liu เนี่ยเขาเอ่อเคยมีดำริที่จะ ปั่นจักรยานรอบไต้หวันด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อการปั่นจักรยานรอบไต้หวันของเขาเนี่ยชื่อว่า Tour of Taiwan นะครับ ทีนี้เวลาที่ผู้บริหาร Giant เป็นประธานบริษัทไปขี่จักรยานรอบไต้หวันใช่ไหมครับ คนที่อยู่ในบริษัท Giant ก็รู้สึกว่าคงจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะ คงต้องออกไปปั่นด้วย ต้องไปดูแลเจ้านายด้วยนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย Tour of Taiwan ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอีเวนต์ใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะฮะ คิงหลิวก็พาผู้บริหารหลายๆคนที่สนใจไปปั่นด้วยกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือบอนนี่ตู่ด้วยนะครับ ซึ่งบอนนี่เนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังทีหลังว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตอนแรกเธอก็ไม่ไม่ไม่ใช่คนแบบชอบปั่นจักรยานมากๆขนาดนั้นนะครับ จริงๆแล้วบอนนี่ถนัดการเล่นกอล์ฟมากกว่านะครับ แต่ณตอนนั้นเนี่ยเธอก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปปั่นจักรยานรอบไต้หวันแล้วรอบนี้ไปกับคิงหลิวเนี่ยซึ่งก็ก็จะมีคนดูแล ท่านประธานมากมายนะครับ เธอก็คิดว่าเออถ้าเกิดไปปั่นรอบนี้ก็น่าจะสบายมากๆ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คงได้อยู่ในโรงแรมดีๆ มีคนดูแลมากมายนะครับ เธอก็เธอก็ตัดสินใจไปร่วมปั่นครั้งนี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเธอปั่นไม่จบนะครับ ปั่นได้แค่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งนี้ก็เยอะมากนะครับ ประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ในภายใน สิบห้า วัน โหดมากๆเหมือนกันนะครับ ในช่วงที่ก่อนจะเตรียมตัวไปทัวร์ออฟไต้หวันเนี่ยนะครับเผอิญว่า บอนนี่เนี่ยก็เตรียมตัวครับ เขาก็เหมือนพวกเราทุกคนนะครับ เตรียมหาจักรยาน เตรียมซื้อเสื้อปั่น เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วเธอก็พบปัญหาข้อหนึ่งนะครับว่าเสื้อจักรยานหรืออุปกรณ์จักรยานที่อยู่ในตลาดณวันนั้นนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ในแง่สรีระอย่างเดียว แต่ในแง่ดีไซน์ลวดลายต่างๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่าจักรยานในหลายๆแบรนด์เนี่ย ไม่ได้มีไม่ได้มีหมวดของผู้หญิงออกมาชัดเจนนักนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในจักรยานยุคแรกๆเลยเนี่ยมันจะมีการดีไซน์เฟรมจักรยานให้ ให้เหมาะกับผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดว่าเอา ที่ผมนึกออกนะตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือเฟรมจักรยานที่เรียกว่าผ่าหวายนะครับก็คือการทำให้ท่อบนของจักรยานมันเอียงลาดลงมานะครับก็ทำให้ผู้หญิงสามารถใส่กระโปรงแล้วก็ใช้จักรยานได้นะครับแต่จริงๆแล้วฝาผ่าหวายเนี่ยเป็นการออกแบบที่ฉลาดมากๆนะครับผู้ผู้ชายก็ปั่นได้เช่นเดียวกันนะ ทีนี้ณตอนนั้นเนี่ย บอนนี่รู้สึกว่ามันมีช่องว่างบางอย่างที่เธอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าแบรนด์ได้มีโอกาสทำ สิ่งที่ เป็นอุปกรณ์หรือเป็นเสื้อผ้าที่มันออกแบบมาเพื่อเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะเธอคิดว่าถ้าเกิดว่าบอนนี่มีปัญหานี้นะครับก็น่าจะมีคนใช้จักรยานผู้หญิงอีกหลายๆคนเช่นเดียวกันนะครับที่มีปัญหานี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยทำให้เกิดแบรนด์ที่ชื่อว่า Liv ขึ้นมานะครับ Liv เนี่ย จริงๆแล้วปี สองพันแปด เนี่ยมันเป็นปีที่ อย่างที่ผมบอกไปคือไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีแบรนด์ไหนที่ทำสินค้าเพื่อผู้หญิงออกมาสักเท่าไหร่นะครับจักรยานจะถูกมองว่าเป็นอุปกรณ์แบบยูนิเซ็กนะครับก็คือใช้ได้ทั้งผู้ชายกับผู้หญิงนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องไซส์ไม่พอดีต่างๆเนี่ยก็ใช้วิธีดัดแปลงเอาเท่าที่ได้นะครับซึ่งบอนนี่เนี่ยเชื่อว่าจริงๆแล้วมันมันสามารถทำได้มากกว่านั้นนะครับเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายก็มีสรีระที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แรกสุดเนี่ย ตอนที่ Liv เปิดตัวเนี่ยผมว่ามันมันมันอาจจะมีข้อน่าน่าสนใจอยู่ข้อหนึ่งก็คือตอนที่เธอเป็นผู้บริหารใน Giant เนี่ยนะครับตำแหน่งของเธอคือ ซี เอฟ โอ นะครับซึ่งก็เป็นคนที่ดูแลการเงินนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าจะ โน้มน้าวให้ท่านประธานหรือผู้บริหารหรือบอร์ดผู้บริหารคนอื่นๆ ตัดสินใจสร้างแบรนด์เพื่อผู้หญิงขึ้นมา ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีคนทำมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่งอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะแต่เนื่องจากว่าบอนนี่เนี่ยเธอเป็น ซี เอฟ โอ ด้วยเป็นคนที่ดูแลการเงินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำการทำแบรนด์เนี่ยเธอก็จะรู้ว่าเออทำยังไงถึงไม่ให้ขาดทุนนะครับ ก็ เป็นเป็นเคล็ดลับข้อหนึ่งที่ทำให้ Liv เนี่ยสามารถเกิดขึ้นมาได้ในช่วงนั้นนะครับ ตอนแรกๆเนี่ย Liv มีช็อปของตัวเองนะครับอยู่ในไทเปนะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมด้วยนะครับ ประมาณสักปี สองพันสิบสามนะครับหลังจากนั้นหลายปีเหมือนกัน ช็อปสวยมากนะครับ แล้วก็ณตอนนั้นตอนตอนที่ไปดูเนี่ยก็เห็นผู้หญิงมามาใช้บริการคือมาดูนะครับมามาเห็นว่ามีคือมันจะเป็นสองชั้นนะผมจำไม่ผิดนะชั้นชั้นแรกเนี่ยก็เป็นจุดโชว์โชว์อันนี้ก็เป็นโชว์รูมแล้วกันนะครับก็โชว์อุปกรณ์โชว์เสื้อผ้าต่างๆ ชั้นล่างนี่ของเพียบเลยครับ แล้วก็มีจุด fitting ด้วยนะฮะณตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นของที่ไม่ได้มีไม่ใช่ทุกร้านมันจะมีสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่โดดเด่นจริงๆในสำหรับผมนะในตอนนั้นเนี่ยก็คือ accessory ครับ คือทั้งเสื้อผ้าทั้งอุปกรณ์ต่างๆมันดูสวยไปหมดเลย มันดูน่าใช้นะครับ แล้วก็จำได้ว่าตอนที่ Liv เอาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย ผมเห็นผู้ชายหลายคนก็ไปลองเคาะขึ้นคร่อมจักรยาน Liv แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็สบายดีเหมือนกันนะครับผมเคยเห็นนักปั่นผู้ชายหลายๆคนใช้ Liv เหมือนกันนะฮะรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเป็นการออกแบบที่จริงๆแล้วก็ถึงแม้ว่าจะออกแบบมาเพื่อผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามานั่งวิเคราะห์กันดีๆเนี่ย ต้องบอกว่าหลังจากช่วงปีตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมาเนี่ย มันก็มีหลายๆแบรนด์นะครับที่พยายาม ทำแคมเปญหรือทำโครงการ หรือทำสินค้าสำหรับผู้หญิงนะครับ ถ้าเป็นเสื้อผ้าจะเห็นได้ชัดคือเสื้อผ้าจะเริ่มมีการแบ่งลายชัดเจนว่าโอเคนี่สำหรับผู้หญิงนี่สำหรับผู้ชายนะครับอันนี้ชัดเจน แต่ว่ากับจักรยานเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นชัดมากนักนะครับ ส่วนมากเนี่ยเวลาเราไปดู line up จักรยานมันก็จะเห็นการแบ่งแบบก้อนใหญ่ๆเลยก็คือการการแบ่งเป็นประเภทการใช้งานประเภทจักรยานนะครับจักรยานเสือหมอบเสือภูเขาอะไรก็ว่าไป ทีนี้กับ Liv เนี่ยสิ่งที่แตกต่างข้อหนึ่งก็คือ Liv เป็นคนผลิตจักรยานตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ ซึ่ง ก็ เข้าใจได้เพราะว่า Liv ก็คือ Liv ก็คือ Giant นะครับ Giant ก็เป็นเป็นหนึ่งในบริษัทที่ มีโรงงานของตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องพึ่งใครเลยครับในการผลิตไม่ต้องไป supply ให้ให้ให้คนนอกมาทำให้เขาสามารถทำได้ด้วยตัวเองพอเขาทำได้ด้วยด้วยตัวเองวิธีการผลิตวิธีการออกแบบมันเลยง่ายไปหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ จักรยานเนี่ย ถ้าถามว่า Giant ถึงทำไมถึงใหญ่ได้ขนาดนั้นนะครับก็ต้องอธิบาย อีกบริบทหนึ่งนะครับว่าจักรยานเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไต้หวันไม่น้อยเลยนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน กับประเทศไทยก็อาจจะเป็นเหมือนอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับซึ่งซึ่งก็มาตั้งโรงงานในบ้านเราเป็นหลายทศวรรษมากๆนะครับ หรือ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับก็เป็นเป็นหนึ่งใน อุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับถ้าเทียบกันจักรยานก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อใจเมื่อ Giant เป็นเป็นเจ้าใหญ่นะครับเขาก็สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศมากมายการที่เกิดขึ้นของ Liv เนี่ยมันก็เลยมีการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นการทำอะไรมันก็จะง่ายนะครับ ถ้ายกตัวอย่างอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่เป็นข้อดีของของข้อเมื่อกี้ชัดเจนก็คือการออกแบบจักรยานนะครับ บอนดี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าที่ Liv เนี่ยเธอมีแผนกวิจัยของตัวเองครับซึ่งแผนกนี้จะวิเคราะห์จุดสัมผัสหรือที่เรียกว่า contact point ของผู้หญิงเวลาเวลาเวลาใช้จักรยานนะครับแล้วก็วิเคราะห์กล้ามเนื้อของผู้หญิงนะครับวิเคราะห์สรีระต่างๆแล้วก็เอาข้อมูลชุดเนี้ยมาใช้ในการพัฒนาสินค้านะครับซึ่ง หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูในการซื้อขายปกติดีๆก็จะพบว่าจริงๆแล้วเวลาผู้หญิงซื้อจักรยานเนี่ยหลายๆครั้งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อจักรยานสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเช่นเหมือนกันนะฮะคือคือหลายๆครั้งเวลาเราคือเดินเข้าไปในร้านเนี่ย มันไม่ได้มีการแบ่งประเภทชัดเจนนักนะครับเราเห็นอันไหนสวยเราก็จิ้มนะครับแต่ทีนี้ เวลาใช้จริงเนี่ยก็จะพบว่าปัญหาหลายๆครั้งเวลาที่เราใช้จักรยานที่มันไม่พอดีตัวหรือว่ามันต้องมีการดัดแปลงเนี่ยหลายๆครั้งมันก็ไม่ได้สบายมากหรือว่ามันก็ไม่ได้สะดวกมากเราก็ต้องปรับเอง ทำอะไรเองหมดเลยนะครับ กับ Liv เนี่ยเขาเขาเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเอา Data มาใช้ในการพัฒนาสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีจักรยานที่มันถูกออกแบบมาเพื่อผู้หญิงเนี่ยสุดท้ายยังไงก็ปั่นดีกว่ายังไงก็ปั่นสบายกว่านะครับ แล้วก็ มันก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้จักรยานของ Liv นี่อยู่ในตลาดได้มานานนี่ก็จะร่วมเกือบเกือบจะยี่สิบปีแล้วนะฮะก็ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ทำแบบเป็น ซี เอส อาร์ ปกติเลยนะครับนี่คือแบรนด์ที่จริงจังมากๆในเรื่องของผู้หญิงนะครับ อีกเรื่องนึงที่ที่ Liv สร้าง คุณคุณูปการให้กับวงการจักรยานเช่นเดียวกันก็คือการสปอนเซอร์นะครับคือการสปอนเซอร์เนี่ยมันมีส่วนขับเคลื่อนวงการจักรยานเพราะว่า ในโลกจักรยานเนี่ยนะครับมันก็จะมีมี รายได้มีเม็ดเงินหมุนเวียนต่างๆเนาะหนึ่งในหนึ่งในกิจกรรมที่มันจะทำให้ทั้งสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตจักรยานด้วยแล้วก็ทำให้คนใช้จักรยานคนอยากใช้จักรยานมากขึ้นด้วยครับนั่นก็คือการแข่งนะครับ Liv เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับการแข่งที่เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่กับจักรยานถนนอย่างเดียว แต่กับจักรยานเสือภูเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเวลาที่มีอีเวนต์ไหนที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงเนี่ยเราจะเห็นชื่อของ Liv ปรากฏอยู่ในรายชื่อสปอนเซอร์เสมอนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่เขาจริงจังตั้งใจมากๆนะครับ ล่าสุดเนี่ยฮะ Liv ก็มีถึงขั้นมีทีมจักรยานของตัวเองนะครับชื่อว่า Liv Cycling นะครับก็มีทั้งทีมระดับ World Tour นะครับแล้วก็ทีมระดับ Continental นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นหนึ่งใน เรียกว่าเป็น movement สำหรับวงการจักรยานโลกนะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันก็มีอีเวนต์จักรยานที่ มีการ แบ่งประเภทผู้หญิงออกมาจากผู้ชายโดยเฉพาะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งเสือหมอบเสือภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นการที่มี Liv Cycling เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นการ สร้าง เรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่ที่มันตอบตอบโจทย์เทรนด์หรือ movement ของยุคสมัยเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนะครับสิ่งที่ Liv เนี่ยสร้างคุณูปการให้กับวงการก็คือเรื่องการสร้างงานในอุตสาหกรรมนะครับ คือ Liv เนี่ยมีมีความเชื่อข้อหนึ่งว่าเขาอยากจะให้บริษัทเขาอะครับมี ไม่ใช่แค่ ออกแบบจักรยานเพื่อผู้หญิงนะครับ แต่จักรยานที่จะ ออกขายเนี่ยคนทำเนี่ยก็ควรจะสร้างถูกสร้างด้วยผู้หญิงเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูดูรายชื่อของพนักงานใน Liv เนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ใช่เป็นเป็นแค่ผู้หญิงไต้หวันอย่างเดียวนะครับ มีทั้งผู้หญิงจากหลายๆชาติต่างๆ เรียกว่าเป็นโรงงานโรงเรียกว่าเป็นโรงงานนานาชาติเลยก็ว่าได้นะครับ Liv เพิ่งออกแคมเปญน่าจะประมาณสักปีที่แล้ว สอง ปีที่แล้วนะครับ ก็ใช้ชื่อว่า Liv Commit นะครับ Liv Commit นี่เป็นเหมือนเป็นเหมือน communication นะครับที่เล่าเรื่องคนใช้จักรยานทั่วโลกนะครับที่ทำเรื่องดีๆ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนะครับ มีหลายแบบครับ มีทั้ง เป็นอาจารย์นะครับ เป็น ผู้ลี้ภัยนะครับ เป็นนักกีฬาต่างๆนะครับ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ Liv ต้องการจะสื่อสารกับโลกในทุกวันนี้ก็คือการบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเพศไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะทางสังคมแบบไหน คุณก็จะมีโอกาสเสมอ ถ้าเกิดว่าเราสามารถหาช่องทางของตัวเองเจอนะครับ เช่นเดียวกับที่ Liv สามารถทำได้ แล้วก็เกิดเป็นแบรนด์จักรยานสำหรับผู้หญิงซึ่งอยู่ต่อเนื่องมานาน หลายปีมากๆนะครับ แล้วก็ยังสร้างความเปลี่ยนแปลงจนถึงทุกวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ฟัง New Bike Day ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วก็ถูกใจนะครับ อยากจะติดตามพวกเราตลอดก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook Page New Bike Day Podcast นะครับ รวมไปถึงทาง Spotify นะครับ ทาง YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถกดไลค์หรือว่า Subscribe ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
New Bike Day Podcast เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี